สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับป้ากวางสาวโคราชในสวีเดนอีกตามเคยแล้วนะคะ วันนี้ป้ากวางมีเมนูกุ้งกุ้งมาฝากกันค่ะ เมนูนี้เรียกว่าเมนูกุ้งสดผัดพริกเกลือนะคะ กุ้งสดผัดพริกเกลือของป้ากวางนะคะ โอ้โหเห็นไหมคะ ตัวใหญ่มากกุ้งนะคะ เนื้อโอโยจากเพื่อนๆจ้านี่นะคะโอ้โหแล้วก็ถึงพริกถึงขิงเลยค่ะ ป้ากวางใส่พริกเยอะนะคะ เพราะว่าป้ากวางเป็นคนที่ชอบกินรสจัดนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่กินรสจัดก็ใส่พริกหน่อยเดียวก็ได้นะคะ แล้วก็จะมี กระเทียมเยอะๆค่ะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวมาชิมก่อนค่ะ อืม อือหือ โอ้ย เผ็ด <laughs> อืม อื้อหือ ว้าย สะใจคนชอบกินพริกจริงๆเลยค่ะ เนื้อกุ้งนะคะ โอ้โห กรอบกรุบกรับกรุบกรับเลยค่ะเพื่อนๆนะ แล้วก็เผ็ดค่ะ แล้วก็รสชาติกลมกล่อมนะคะ มีรสของน้ำตาลนิดๆค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูสูตรกันนะคะ สูตรเนี่ยง่ายมากเลยค่ะ เมนูเนี่ยกุ้งซุปง่ายมากเลย เชิญไปดูสูตรกันดีกว่านะคะ เชิญจ้า มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์สำหรับการทำเมนู กุ้งสดผัดพริกเกลือนะคะ ก็จะมีกุ้งสดนะคะ เอาเส้นหลังออกเนาะ เอาเส้นดำออกค่ะ แล้วก็กรีดหลังเขาแบบนี้นะคะ อ่า ตัดหัวออกนะคะ แกะเปลือกออกให้เรียบร้อย แล้วก็ล้างทำความสะอาดเนาะค่ะ นะคะ เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ก็จะแผ่ออกมาเนี่ยค่ะ เวลาที่เขาพัดซุกแล้วเนี่ยตัวเขาจะสวยนะคะ แบแบ งองอเนาะ อ่า แล้วนี่ก็จะเป็นกระเทียมนะคะ ซับใส่กระเทียมเยอะๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีพริกสดนะคะ อันนี้จะเป็นพริกจินดานะคะ พริกแดงแล้วก็พริกเขียว ผสมผสานค่ะเพื่อนๆ โอ้โห นักกระเทียมนักพริกมากๆเลยล่ะค่ะ จี๊ดจ๊าดเลยล่ะค่ะ สูตรนี้เนาะ อ่า แล้วก็จะมีใบหอมหั่นค่ะ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีผงชูรสนิดนึงนะคะ มีน้ำตาลทราย มีเกลือ แล้วก็มีซอสหอยนางรม แล้วก็ซีอิ๊วขาว มาค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกัน เรามาดูวิธีการทำขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ เปิดเตาแก๊สค่ะ แล้วก็ตั้งกระทะนะคะ เปิดไฟกลางด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋าอ่า แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไป น้ำมันพืชไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ถ้าใส่เยอะแล้วเขาจะเลี่ยนค่ะ เอาแค่ให้เขาพัดกระเทียมนะคะ พัดพริกคลุกคลิกคลุกคลิกนะคะนะ ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะเนาะอ่าเดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนนิดนึงนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เรามาใส่กระเทียมลงไปค่ะ ผัดกระเทียมให้หอมให้เหลืองๆก่อนนะคะ อ่าใส่กระเทียมลงไปก่อนนะคะอ่ามีพริกป่นไปนิดนึงไม่เป็นไรนะ อ่าเรามาเริ่มทำการผัดกระเทียมกันไปก่อนนะคะ ผัดให้เขาเหลืองให้เขาหอมเลยค่ะ กระเทียมเนี่ยซับเป็นชิ้นเล็กๆเนาะค่ะเนาะ นักๆกระเทียมนะคะอร่อยจ้า อ่าตอนนี้ก็กลิ่นกระเทียมนะคะ ฟุ้งขึ้นมาเลยค่ะหอมหอมจ้ะแล้วเขาก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะต่อไปเราจะมาใส่กุ้งลงไปเลยนะคะเพื่อนๆนะไฟเนี่ยเราจะเปิดไฟค่อนข้างกลางถึงแรงนะคะกุ้งเนี่ยเขาจะพัดแป๊บเดียวค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเขาจะสุกนะคะอ่าก็ใส่กุ้งลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ใส่พริกลงไปเลยค่ะพริกสดนะคะที่เราหั่นไว้เรียบร้อยเนาะป้ากวางก็ใช้ทั้งพริกเขียวแล้วก็พริกแดงค่ะอือหือเขาจะได้มีสีสันเนาะค่ะเนาะ นี่โอ้โห แดงโล่เลยจ้ะเพื่อนๆ <laughs> อ่าต่อไปค่ะเรามาทำการปรุงรสกันเลยนะคะใส่ผงชูรสลงไปนะคะใครอยากอร่อยก็ใส่ใครไม่ทานผงชูรสก็ไม่ต้องใส่นะคะต่อไปก็จะเป็นซีอิ๊วขาวนะคะอ่าแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนิดนึงค่ะไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพราะว่ากุ้งของเราเนี่ยเขาหวานอยู่แล้วนะคะนะต่อไปใส่ซอสหอยนางรมค่ะ ซอสหอยนางรมนะอ่าแล้วก็ใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือลงไปอ่า เดี๋ยวเรามาทำการ คลุกเคล้าให้เข้าเข้ากันเนาะค่ะเนาะ เห็นไหมคะกุ้งเขาจะตัวงอแล้วนะคะ ตัวงอแล้วก็จะแผ่สวยงามเลยค่ะ อื้อหือ เมนูนี่สำหรับคนที่แบบกินจัดจ้านเนาะค่ะเนาะเผ็ดๆเนาะจ้ะเนาะ ใครไม่กินเผ็ดมากก็ไม่ต้องใส่พริกเยอะเด้อค่ะเด้อ อ่าเนี่ยค่ะ เนี่ย กุ้งเนี่ยเราจะพัดแค่เขาพอสะดุ้งไฟนะคะเพื่อนๆเนี่ยคือเขาสุกแล้วนะคะเขาสุกง่ายมากนะคะกุ้งเนี่ยนะ อ่ะเดี๋ยวลองชิมรสสักหน่อยสิคะว่ารสชาติเขาอะพอดีหรือยังเนาะค่ะเนาะ โอ้โหใช้ได้ค่ะใช้ได้ใช้ได้อือหือ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วค่ะ ต่อไปก็จะใส่ใบหอมหั่นนะคะเพื่อความสวยงาม อ่าแล้วก็ปิดแก๊สได้เลย เห็นไหมคะ เมนูนี่นะง่ายง่ายค่ะเพื่อนๆ ง่ายมากนะคะ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาน่ารับประทานไหมคะ เนี่ยค่ะ กุ้งเขาก็จะแผ่ตัวนะคะ ก็จะแบบหน้าตาน่ากินมากเลยนะคะ ตัวงอด้วย โอ้โห เน้นพริกล้วนๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าอ่ะ สำหรับคลิปนี้ป้ากวางก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หากใครถูกใจคลิป กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้ากวางด้วยนะคะป้ากวางจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป และก็จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของป้ากวางสำหรับวันนี้โชคดีและสวัสดีจ้า